ทุกคนคะ เห็นในคลิปเขากินกล้วยดิบกัน สาวเนยก็อยากจะลองบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไปเลยค่ะ เรามีต้นกล้วยอยู่หลังบ้าน ไปทุกคนไปลองกินกัน ว่ากล้วยดิบเนี่ยมันจะอร่อยไหม มาจ้า นี่เลยค่ะทุกคน กล้วยดิบที่บ้านเรา โห หวีใหญ่ๆ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนะคะ โอ้ย ทุกคนดูสิคะ หวีใหญ่มาก ฟันไม่ดี ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน เห็นในคลิปเขากินกันนะคะ กัดกรวบเลยอะ่ะ โอ้ย ทุกคนดูยางสิคะ จะกัดปากไหมเนี่ย เหนียวมาก กัดไม่เข้า คนที่กัดเข้านี่ ฟันดีมากเลย นี่ค่ะ ขออนุญาต